ห้า หุ้นถูกดีจ่ายปันผลสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำเดือนกันยายน มันจะมีหุ้นอะไรอยู่บ้าง คลิปในวันนี้มีคำตอบนะครับสวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วที่ผมปล่อยไปประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลย อยากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนในที่นี้จากใจจริงมากๆนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะครับผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและในหัวข้อวันนี้อย่างที่ต้นคลิปได้พูดไปนะว่าผมจะมาแชร์และแบ่งปันนะว่า ห้า หุ้นที่เรียกได้ว่าถูกดีและจ่ายปันผลสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะมีหุ้นอะไรกันอยู่บ้างนะครับที่ดูน่าสนใจเดี๋ยวเราลองมาฟังรายละเอียดกันนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมมีข่าวดีที่อยากจะมาแจ้งให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับรู้กันนะครับว่าเดือนตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมกำลังจะทำคลาสคลาสหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นคลาสเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับที่เน้นว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีทุนน้อยคุณก็สามารถเข้ามาลงทุนได้หรือว่าคุณเป็นคนที่มีทุนอยู่แล้วหรือมีประสบการณ์ในการลงทุนอยู่แล้วคุณสามารถเข้ามาลงทุนได้ถ้าวันนี้เนี่ยคุณเป็นหนึ่งคนที่มีความฝันอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินคุณเป็นหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าคุณอยากจะเอาเงินของคุณครับทำให้มันแบบทำงานหนักแทนคุณตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้นะไปจนถึงขั้นที่ว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะมีอิสรภาพในชีวิตแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆแบบนั้นให้กับคนข้างหลังของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันผมแนะนำเลยครับมาลุยไปด้วยกันในเดือนตุลาคมที่ผมกำลังจะเปิดคลาสที่มีชื่อว่าเปลี่ยนทุนสู่อิสรภาพด้วยปันผลหุ้นนะครับซึ่งผมบอกเลยนะว่าในคลาสคลาสนั้นจะสอนกันตั้งแต่ basic ไปจนระดับ advance เรียกได้ว่าในสไตล์ของผมเนี่ยผมสามารถสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนในตลาดหุ้นที่ทำให้ชีวิตของผมมีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างไงนะคุณจะได้เรียนรู้ในสิ่งสิ่งนั้นจากในคลาสเต็มๆเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับถ้าคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่อยากจะเรียนรู้คลาสคลาสนี้จริงๆนะครับสามารถทักเข้ามาที่ช่องทางไลน์แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า เอฟ เอฟ ไอ นะครับถ้าคุณไม่สะดวกเรียนรอบสดสามารถเรียนรอบวิดีโอได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมและข่าวดียิ่งไปกว่านั้นครับต้องบอกว่าผมมีทำโปรโมชั่น เก้า เดือน เก้า ด้วยเช่นเดียวกันก็คือถ้าคุณสมัครคลาสที่ผมพูดถึงนี้นะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนไปจนถึงวันที่ เก้า กันยายนวันใดวันหนึ่งภายใน เก้า กันยายนตรงนี้นะครับคุณจะได้ส่วนลดไปทันทีนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณสนใจรีบทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดโดยพิมพ์คำว่า เอฟ เอฟ ไอ กันได้เลยนะครับก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผมและแน่นอนครับสิ่งที่ผมจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นอย่างที่ได้พูดกันไปแต่ก็ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปในวันนี้หรือหุ้นที่ผมกำลังจะแชร์และแบ่งปันต่อจากนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์อย่างหุ้นไทยหรือหุ้นรายตัวที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนระลึกกันไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจ ลงทุนนะครับ เพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมจะฟังรายละเอียดกันแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเค ตอนนี้ครับผมเปิดกราฟของ Set Index กันขึ้นมาผ่าน Trading View นะครับ โดย Time Frame ที่ผมเปิดอยู่นี้นะครับ ก็ใช้เป็น Time Frame Week นั่นเองนะครับ โดยย้ำอีกครั้งนะครับว่าเงื่อนไขหรือ criteria ที่ผมใช้คืออย่างที่เคยได้แจ้งในคลิปก่อนเอาไว้นะครับ ผมยังคงตั้งเงื่อนไขแบบเดิม จะใช้ในการค้นหาหุ้นแล้วก็เอามากรองรายละเอียดกันอีกทีนะครับ โดยแน่นอนครับ สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้โดยภาพรวมของเศรษฐกิจจริงเนี่ยผมก็ถือว่าเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ได้สวยมาก ผมเลยต้องการธุรกิจหรือว่ากิจการนะที่เรียกได้ว่ามีค่า ดี อี ratio ที่ต่ำกว่าหนึ่งนะครับ อย่างที่สองนั่นคือผมอยากได้หุ้นที่มันถูก ผมก็เลยค้นหาหุ้นที่ พี อี ต่ำกว่า สิบ เข้ามาก่อนนะครับ เพื่อให้คุณสามารถคืนทุนได้ภายใน สิบ ปีนั่นเองนะครับ และอย่างที่สามที่ผมต้องการเป็นพิเศษ นั่นคือหุ้นเหล่านั้นเนี่ยสามารถจ่ายปันผลที่สูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยผมก็ได้ list หุ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็เอามากรองซ้ำอีกที ก็พบว่าหุ้นที่ดูเหมือนอาจจะน่าสนใจนะครับ มีอยู่ ห้า ตัวต่อจากนี้นะครับ หุ้นตัวแรกที่เราจะพูดถึงกันคือหุ้นที่ชื่อว่า พี อาร์ เอ็ม นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตให้ดีนะ พี อาร์ เอ็ม เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมดูถึงกราฟเนี่ยก็จะพบเจอว่าเออดูเหมือนว่ากราฟของมันเนี่ยวิ่งเป็นสามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้เลยเนาะ นั่นหมายความว่าตอนนี้ล่าสุดนะครับที่เรามองเห็นกันเนี่ยเราจะเห็นว่าเออมันมาชนสามเหลี่ยมด้านล่างตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณแนวรับ ซึ่งนั่นหมายความว่าในมุมมองส่วนตัวของผมมันก็มีโอกาสที่จะดีดราคาตรงนี้ขึ้นไปเนาะคืออาจจะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ห้า ซึ่งถ้าวันนี้ราคา หกบาทหกสิบ เนี่ยนี่ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ใครต่อใครหลายคนได้เปรียบด้วยเช่นเดียวกันและถ้ามันสามารถทะลุนะครับในจุด เจ็ดจุดสี่ห้า ที่เราพูดถึงมันก็อาจจะฝ่าขึ้นไปถึงแนวด้านบนเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ตรงนี้ก็ต้องมาคอยจับตามองในส่วนของราคากันต่อไป แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยคือหุ้นตัวนี้มันจะเข้าเกณฑ์ที่เราพูดถึงจริงหรือเปล่า ผมก็ทำการเปิดในส่วนของเว็บ settrade ดอท คอม ขึ้นมาเลยนะครับ เข้าไปดูในส่วนของข้อมูลทางการเงินนะครับ ตัว พี อาร์ เอ็ม ตัวนี้นะครับ บริษัท พรีมามารีน จำกัดนะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ หกบาทหกสิบ สตางค์เนาะ ถ้าคุณเลื่อนลงมาดูนะครับ คุณก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโอ้เท่าที่ดูเนี่ยสัดส่วนนะครับ ดี อี ratio เขาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดสาม ก็คือไม่เกิน หนึ่ง เท่าอย่างที่เราค้นหามานั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ส่วนของรายได้เนี่ยรายได้ของเขาเนี่ยวิ่งอยู่ตั้งแต่ ห้าพันสี่ร้อย ล้านขึ้นไป ห้าพันเก้าร้อย ล้านนะครับ แล้วก็ หกพันสี่ร้อย ล้าน แล้วก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน ซึ่งดูเหมือนว่าปีนี้ตอนนี้ผ่านมาประมาณ สอง ไตรมาสเนาะก็ประมาณ สี่พันสองร้อย ล้าน ถ้าเกิด หนึ่ง ปีแบบคิดง่ายๆเลยก็น่าจะมีโผล่มาสักประมาณ แปดพันสี่ร้อย แปดพันห้าร้อย ล้าน ก็ดูเหมือนว่าในส่วนของรายได้มีแนวโน้มเติบโตดีนะครับ ค่อนข้างไปได้สวยเลยในส่วนของรายได้ตรงนี้เนาะแต่ในส่วนของกำไรสุทธิเป็นอย่างไรบ้างก็มาดูกันครับ ตรงนี้ หนึ่งพัน ล้านนะครับ แล้วก็ปีโควิดก็เพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ แล้วก็ปีถัดมาลดลงนะครับเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน แล้วก็ถัดไปขึ้นไป สองพันสองร้อย ล้านนะครับ แล้วก็ปีนี้ปี หกหก นะผ่านมา สอง ไตรมาสจะเห็นว่าอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านเนาะ ก็ถ้าเต็มเต็มปีก็น่าจะสักประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้าน ก็พอๆกับปีที่แล้วไม่ได้แตกต่างกันมากนะ ที่สำคัญคือปัจจุบันล่าสุดเขาบอกว่าเขาจ่ายปันผล ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าปันผล ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเกิดจากกำไรต่อหุ้นที่ ศูนย์จุดแปดเก้า บาท แต่ตอนนี้เนี่ยสองไตรมาสมันอยู่ ศูนย์จุด จุดสี่สอง ถ้า หนึ่ง ปีก็อาจจะ ศูนย์จุดแปดสี่ โดยประมาณนะครับ ซึ่งของจริงก็ต้องไปติดตามกันดูนะว่ามันจะได้แบบนั้นจริงหรือเปล่า แต่ก็ดูตัวเลขเนี่ยคือมันก็ใกล้เคียงกันเนาะ แต่ถามว่ามันจะยังจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆเหมือนเดิมได้เลยไหม เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่สามารถตอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ว่ากำไรเนี่ยมันยังคงรักษาระดับเดิมเอาไว้ได้หรือเปล่า พอย้อนกลับมาดูในส่วนของกราฟเนี่ยดูเหมือนว่าพื้นฐานก็ใช้ได้ ปันผลปัจจุบันก็อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็คิดภาพว่าเออล่าสุดมันมาชนแนวรับด้านล่างด้วย ก็แสดงว่าโซนราคาที่ได้ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้สูงสักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสจุดหนึ่งเนาะที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดแบบใครเข้าซื้อเนี่ยคุณก็อาจจะมีจังหวะนะครับในการทำกำไรเกิดขึ้นได้ด้วยนะตั้งแต่ตรงนี้เฟสแรกที่ผมมองเห็นนะครับก็ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นเนาะแต่ถ้าทะลุมากกว่านี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้กำไรมากกว่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่หัวใจสำคัญก็อย่าลืมนะครับใครที่เล่นสั้นก็ตั้งจุด stop loss ไว้ด้วยนะเพราะว่าถ้าดู stop loss เอาแค่จุดตรงนี้เนี่ยก็ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ พอๆกันเหมือนกันมันอาจจะไม่ใช่โอกาสที่ดีเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้ ตรงนี้ก็ไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับผมสำหรับหุ้นตัวแรกคือ พี อาร์ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูหุ้นตัวถัดไปนะครับ หุ้นตัวถัดไปคือหุ้น เอฟ ที อี นะครับ เอฟ ที อี ตัวนี้นะครับก็ Fire Trade Engineering นะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นจากหุ้นตัวนี้แน่ๆนะครับ ก็เห็นชัดเจนนะว่าโอ้โหจากรอบตรงนี้เนี่ยเขาเคยร่วงหนักๆลงมาเลยนะครับ ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตีเลขกลมๆประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับรอบตรงนี้นะครับ ในขณะเดียวกันเขาก็ดีดตัวขึ้นไปรอบนี้นะครับ แล้วก็ร่วงลงมารอบนี้อีกประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราดูภาพรวมๆที่เราเห็นชัดเจนเนี่ยผมก็พอมองเห็นภาพนะครับว่าเออเหมือนเขาวิ่งอยู่ในกรอบนะ โดยประมาณเนาะกรอบสั้นๆเนี่ยอ่ามันจะเหมือนว่าตรงนี้เป็นแนวรับเนาะ ซึ่งถ้าคุณดูดีๆนะครับ ตรงนี้คือช่วงโควิดเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นตรงนี้ก็เป็นเหมือนแนวรับครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ดีดตัวขึ้นไป แล้วก็นี่ก็เป็นเหมือนแนวรับครั้งที่สอง แล้วก็ดีดตัวขึ้นไป ผมเลยมองภาพว่าถ้าเกิดคุณจะเข้าหุ้นตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าจุดในปัจจุบันเนี่ยราคามันดีดขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยเออราคามันเกิดร่วงลงมาชนแนวรับประมาณหนึ่งบาทสามสิบหกสตางค์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นราคาที่ก็สวยอยู่พอสมควร เพราะถ้าเกิดว่าคุณได้เข้าซื้อแถวๆนั้นจริงๆนะผมก็มองภาพว่าคุณน่าจะมีโอกาสทำกำไรสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับหุ้น เอฟ ที อี แต่คำถามสำคัญคือแล้วพื้นฐานของมันเป็นยังไงล่ะ ผมก็มาดูในส่วนของเว็บ settrade ดอท คอม นะครับ Fire Trade Engineering โผล่ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปดูที่ข้อมูลทางการเงินเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะพบเจอนะครับก็นี่ครับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเห็นไหมครับก็ไม่เกินหนึ่งเท่านะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง เท่าเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าหนี้ไม่ได้เยอะเลยนะครับในขณะเดียวกันครับรายได้ของเขานะครับเขาวิ่งประมาณ หนึ่งพัน ล้าน แล้วก็ลดลงเหลือ เก้าร้อย ล้าน แล้วก็ดีดขึ้น หนึ่งพัน ล้าน แล้วก็ล่าสุดปี หกห้า ปีที่แล้วคือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน ผมดูทรงแล้วเนี่ยรายได้เขาเหมือนไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะคือมันโตเต็มที่ก็คือสักประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ปีนี้เนี่ยห้าร้อยห้าสิบ ล้าน เต็มที่ก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับ ก็จะใกล้ๆเคียงกับปีที่แล้วนั่นเอง ก็ถ้าดูภาพรวมอย่างเงี้ยก็เหมือนกับมันก็ไม่ได้เติบโตอะไรขนาดนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันครับกำไรสุทธิเราดูสิครับโอ้สวิงนิดนึงนะครับ หนึ่งร้อย สิบสี่ ล้านเหลือ หกสิบ ล้านเหลือ สี่สิบ ล้าน แล้วก็ดีดขึ้นมา แปดสิบ ล้าน ล่าสุดก็มีแนวโน้มจะเติบโตขึ้นอาจจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านก็เป็นไปได้ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านก็เป็นไปได้ ซึ่งถ้าเกิดเราดูตัวเลขนี้เราจะเห็นชัดเจนนะว่าเออแนวโน้มของกำไรเหมือนจะมีโอกาสเติบโต ซึ่งผมก็เลยมองภาพว่าอ๋อการที่ราคาหุ้นเนี่ยมันดีขึ้นมาสักพักตรงนี้เนี่ยมันก็คงไม่แปลกเลย เพราะว่าแนวโน้มของกำไรเนี่ยมันทำท่าพุ่งตัวขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมแสดงว่าหุ้นตัวนี้ถ้าผมมองเผินๆเนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดเราได้ซื้อในตอนที่กำไรมันย่อลง อาจจะเป็นจังหวะที่ดีมากกว่าก็เป็นไปได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของเงินปันผลเนี่ยเขาบอกว่าเขาจ่ายอยู่ ห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันโอ้แต่ในอดีตเขาเคยจ่ายถึงประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ตรงนั้นผมถือว่าเราไม่สามารถตอบได้เพราะถ้าคุณดูเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็ drop ลงมาเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเลยมองภาพว่าไอ้ปันผล ห้าจุดสี่เก้า เนี่ยมันเกิดจากกำไรต่อหุ้น ศูนย์จุดหนึ่งสอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสองไตรมาสเท่านั้นนะครับเขาซัดไป จุดศูนย์เก้า ถ้า หนึ่ง ปีเต็มๆอาจจะได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ซึ่งก็หมายความว่าเขาอาจจะจ่ายปันผลที่ระดับเดิมได้หรือมากกว่าเดิมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ผมก็เลยมองภาพว่าเออกำไรตัวนี้ก็ดูน่าสนใจ แต่ก็ต้องไปติดตามผลประกอบการกันต่อไปนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เอฟ ที อี ตอนนี้เราติดอยู่ข้อเดียวคือเรื่องของราคา แต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยถ้าเขามีโอกาสจะเติบโตไปได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ไม่ใช่บอกว่าราคามันถูกสักเท่าไหร่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเสี่ยง คุณก็อาจจะต้องดูจุดที่แบบคุณจะไป take profit หรือว่าจุดที่คุณอาจจะ stop loss กันเอาไว้ด้วยให้ดี เพราะว่าในมุมมองส่วนตัวผม ถ้าคุณเข้าซื้อประมาณหนึ่งบาทเจ็ดสิบหกสตางค์นั้นก็ต้องไปลุ้นให้มันชนหนึ่งบาทเก้าสิบสี่สตางค์หรือไม่ก็สองบาทสิบหกสตางค์แต่ในขณะเดียวกันจุด stop loss ที่ผมมองเห็นเนี่ยก็เนี่ยครับเข้ากับช่วงโควิดเลยก็ stop loss ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องไปวางกลยุทธ์และพิจารณากันด้วยตัวของคุณเองต่อไปนะครับผ่านกันไปนะครับสำหรับหุ้นตัวที่สองนะครับคือ เอฟ ที อี นะครับและหุ้นตัวถัดไปครับคือตัวที่สามที่ผมจะดูนะครับคือหุ้นที่มีชื่อว่า Peace นั่นเองครับ โดยหุ้น Peace ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตดีๆครับ จากจุดย่อตรงนี้เนี่ย โอ้โห ราคาเขาร่วงลงมาแรงหนักๆเลยนะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้นมารอบนี้นะครับ แล้วก็เกิดการย่อตัวร่วงตรงนี้ลงมาอีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางคนบอกโอ้โหร่วงแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่เอาตรงๆไหมครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหมผมชอบตรงนี้ครับทุกคน ถ้าคุณสังเกตดีๆนะ ตอนที่มันโชว์ pattern ตรงนี้ครับ เทียบเท่ากับ bullish engulfing เกิดขึ้น พอเกิด bullish engulfing เกิดขึ้นราคาดีดตัวขึ้นมาเลยนึกออกไหมในขณะเดียวกันครับ ตอนนี้ครับ มี pattern ของ bullish engulfing เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะสามารถดีดตัวขึ้นมาหรือเปล่า เพราะว่ามันเพิ่งเกิดเมื่อไม่นานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าเกิดเรามาดูรอบที่แล้วเนี่ย การเกิด bullish engulfing ของเขาพอเกิดขึ้นแล้วถ้าคุณเข้าซื้อแท่งถัดไปจะเห็นว่าโอ้ราคามันก็สามารถดีดตัวขึ้นมาประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้ ซึ่งผมก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดูใช้ได้นะครับ แต่รอบนี้จะขึ้นถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่ขอมาดูผลประกอบการกันนิดนึงนะครับ Peace and Living นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ตอนนี้บริษัท Peace and Living ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่บาทสิบสอง สตางค์นะครับ ก็เราเข้ามาดูที่ข้อมูลทางการเงินเหมือนเดิมเลยนะครับ โดยที่ตัวเลขแรกที่ผมเห็นนะครับ ดี อี ratio ต่ำมากๆครับ จุดศูนย์แปด คือแทบไม่มีหนี้เลยนะครับ คือน้อยมากๆจริงๆนะครับ นี่ครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูจริงนะครับ ตัวเลขหนี้ของเขาก็drop ลงมา พอสมควรเลยนะครับในขณะที่ตัวเลขรายได้ของเขานะครับก็จะอยู่ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน แล้วก็ล่าสุด หกร้อยสี่สิบ ล้านนะครับถ้าเราคูณสองก็น่าจะอยู่สักประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้านนะครับก็ดูเหมือนว่าตัวเลขรายได้ปีนี้ลดลงเนาะถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านั้นแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยถือว่าโตมาโดยตลอดนะครับก็ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นจังหวะหรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องมาพิจารณาต่อในส่วนของกำไรสุทธิครับเราจะเห็นตัวเลขว่าโอ้โหเขาพุ่งตลอดเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน สองร้อยสิบ ล้าน สามร้อยแปดสิบสี่ ล้านปีนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านในสองไตรมาสเพราะฉะนั้นหนึ่งปีก็เต็มที่น่าจะสัก สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ ล้านโดยประมาณก็จะเห็นว่ากำไรก็ลดลงเป็นทิศทางเดียวกับรายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะส่วนตัวเลขปันผลของเขาเขาบอกว่า หกเปอร์เซ็นต์ แต่ หกเปอร์เซ็นต์ คุณต้องอย่าลืมนะมันเกิดจากกำไรต่อหุ้นที่เขาทำได้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด บาทนะในปีนี้เนี่ยอาจจะเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า บาทก็เป็นไปได้ซึ่งนั่นหมายความว่าอาจจะไม่สามารถจ่ายปันผลในระดับ หกเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมได้ก็เป็นไปได้นะแต่ตรงนี้ก็ต้องมาติดตามผลประกอบการกันต่อไปนะเพราะถ้าผลประกอบการเขาสามารถรักษาระดับกำไรหรือได้กำไรมากขึ้นในช่วง หก เดือนที่เหลืออยู่นี้ก็มีความเป็นไปได้ครับที่เขาจะมีกำไรที่เติบโตขึ้นและจ่ายปันผลมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเราดูดีๆเราก็จะสังเกตเห็นนะว่าจาก pattern ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนจะมีจังหวะหรือมีโอกาสเกิดขึ้นเช่นเดียวกันซึ่งผมมองภาพนี้ครับว่าถ้า bullish engulfing ตรงนี้เนี่ยแล้วมันสามารถผ่านแนว สี่จุดสองแปด ไปได้เนาะคุณก็มีโอกาสนะครับอาจจะดีดขึ้นไปถึงข้างบนได้เลยนะประมาณ ห้าบาทห้าสิบ เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำการเข้าซื้อจริงๆนะครับก็สมมุติว่าราคามันดีดขึ้นไปตรงนี้ก็มีโอกาสทำกำไร สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วคุณก็แค่ตั้งจุด stop loss ให้ดีนะว่าคุณอยากจะตั้ง stop loss แถวแถวไหนยังไงก็รอดูนะครับซึ่งก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับในเชิงของกราฟทางเทคนิคนะแม้พื้นฐานเขาอาจจะรายได้หรือกำไรเขาจะ drop ลงแต่ก็ต้องอย่าลืมนะเขาก็ยังมีกำไรทั้งทั้งที่สภาวะเศรษฐกิจไม่ได้สวยสำหรับหลายต่อหลายธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมตอนนี้เราไปดูกับบริษัทที่สี่กันนะครับคือหุ้นที่มีชื่อว่าอาม่ามารีนนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดครับหุ้นตัวนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าโอ้โหตั้งแต่ประวัติที่เขาเคยเข้ามาจากจุด peak ตรงนี้เขาร่วงลงมาแรงมากๆนะครับรอบนี้ก็ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับในขณะเดียวกันเขาดีดขึ้นมาเล็กน้อยตรงนี้นะครับก็ร่วงลงมาอีกนะครับอ่าลงมาที่ช่วงโควิดอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เขาสามารถฝ่าตัวเองขึ้นไปตรงนี้เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ร่วงลงมาอีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นนะครับแล้วก็รอบล่าสุดตรงนี้ครับพอดีขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ร่วงลงมานะครับอีกประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่าการร่วงเนี่ยจะแนวโน้มน้อยลงน้อยลงเนาะการขึ้นก็น้อยลงน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องมาคอยติดตามดูนะครับแต่หัวใจสำคัญที่ผมมองเห็นในหุ้นตัวนี้คืออะไรถ้าคุณมาดูตรงจุดนี้นะครับผมจะสังเกตเห็นว่าแนวเส้นปะสีส้มตรงนี้เนี่ยผมสังเกตว่ามันมาชนปุ๊บมันเกิดการดีดตัวขึ้นยกเว้นรอบโควิดที่มีการทะลักขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นไปได้แล้วก็จากนั้นมาชนตรงนี้ครับแล้วก็เกิดการดีดตัวขึ้นอีกแล้วแล้วก็ร่วงลงมาชนบริเวณแนวรับตรงนี้นะครับแล้วก็เกิดการดีดตัวขึ้นไปครับล่าสุดครับนี่ครับสิ่งที่คุณมองเห็นมองไม่ผิดครับคุณกำลังเห็นว่า ราคามันมาชนบริเวณแนวรับนั่นเอง ซึ่งพอผมเห็นว่าเฮ้ยมันมาชนแนวรับอย่างนี้ มันก็อาจจะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นอยู่ก็เป็นไปได้ ตรงนี้ก็คุณก็อาจจะต้องไปพิจารณากันดูให้ดีนะครับ แต่ขอไปดูในส่วนของพื้นฐานกันนิดนึงนะครับ หุ้นอาม่ามารินตัวนี้เนี่ยราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่บาทสี่สิบ นะครับ ซึ่งพอเราเข้าไปดูในข้อมูลทางการเงินนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นคืออะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นจากอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นคือ ดี อี ratio เราค้นหามาไม่เกินหนึ่ง ตอนนี้ออกมาแค่ ศูนย์จุดสี่เก้า เท่าก็ถือว่าต่ำอยู่นะครับผม ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของรายได้ คุณก็สังเกตเห็นนะครับ รายได้ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน สามพันสองร้อย คือโดนปีโควิดที่มีผลกระทบเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ต่างกับปีก่อนหน้ามากมายเนาะ และหลังจากนั้นก็ดีดตัวขึ้นมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้ หก เดือนล่าสุดนะได้มาประมาณตีไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านแล้วกันเนาะ ถ้าผมคูณสองก็จะสักประมาณ สามพัน ล้าน ก็จะเห็นว่าใกล้ๆเคียงกับคราวก่อนเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะสำหรับหุ้นตัวนี้ในความคิดของผมนะ ในขณะเดียวกันครับกำไรสุทธิถ้าคุณมาสังเกตครับตรงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้าน น้อยลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ดีขึ้นมาปีที่แล้วเฉยเลยครับ สี่ร้อยหกสิบสอง ล้าน ผมเลยมองภาพว่ามีความเป็นไปได้ที่ตัวเลขนี้อาจจะเป็นกำไรแบบพิเศษที่โผล่เข้ามา เพราะถ้าคุณดูเรทเขาวิ่งอยู่ประมาณร้อยล้านน่ะ แต่ตรงนี้มัน สี่ร้อย กว่าล้านนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างพีคไปพอสมควร ปีนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านนะครับใน หก เดือน ถ้าเต็มปีอาจจะ สองร้อยหกสิบ ล้านก็เป็นไปได้ อ่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราตัด สี่ร้อยหกสิบ ไปก็จะมองเห็นภาพว่าเออแนวโน้มมันก็ยังถือว่ามีโอกาสโตเกิดขึ้นได้นะไม่ได้แย่เลย แต่แน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณมาดูตัวเลขปันผลเขาบอกว่าเขาจ่ายอยู่ เก้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมนะว่าตัวเลข เก้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะมันเกิดจากการที่เขามีกำไรบาทต่อหุ้น ซึ่งผมมองว่าปีที่แล้วเนี่ยน่าจะมีกำไรพิเศษโผล่เข้ามาด้วย มันเลยสามารถจ่ายได้เยอะขนาดนี้ แต่ถ้าคุณมาดูนะครับ ตอนนี้กำไรบาทต่อหุ้นมัน ศูนย์จุดสองห้า เต็มที่คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันก็เหมือนขึ้นมาอีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าเทียบกับประมาณ ศูนย์จุดสาม แถวๆเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูตัวเลขสูงสุดของปันผลตรงนี้คือประมาณ สามจุดสามจุดแปดแปด ใช่ไหม ถ้าคุณคูณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปก็เป็นไปได้นะ ปันผลเขาอาจจะไม่ได้จ่าย เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในมุมผมก็อาจจะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้อยู่ ถ้าเขายังรักษากำไรไปประมาณ ศูนย์จุดห้า บาทต่อหุ้นได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเออ ก็จ่ายปันผลได้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ปันผลสูงเช่นเดียวกัน พอย้อนกลับมาดูในส่วนของกราฟนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นนะว่าเออจังหวะตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับบอกว่าเป็นสัญญาณที่ก็ดูใช้ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครจะเข้าซื้อในจุดปัจจุบันเนี่ยที่ราคา สี่บาทสี่สิบ คุณอาจจะมองจุด stop loss แถวๆนี้เอาไว้ก็ได้ ซึ่งจุด stop loss ของคุณอาจจะอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมมองภาพว่าถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมันสามารถฝ่าแนวนี้ไปได้ เอาแนวนี้ก่อนนะครับ สี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ไปได้นะครับ แล้วก็มาฝ่าข้างบนนี้อีกหนึ่งทีนะครับ ห้าบาทสามสิบ นะครับ แล้วก็มีแนวให้แบบรอคุณอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ อีก ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ เราอาจจะไปข้างบนเลยนะครับ คือ หกบาทสี่สิบ เนาะ ก็จะเห็นว่ามีโอกาสเนาะ แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ย คุณเห็นแนวตรงนี้นะครับ มันต้องฝ่าด่านตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ราคาปิดต้องยืนเหนือ สี่บาทสี่สิบ ให้ได้ก่อน จะมีโอกาสสร้างกำไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ถ้าขึ้นไปได้ก็จุดถัดไปผมก็มองว่ามีโอกาสได้กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าขึ้นไปอีกก็ ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดไปอีกก็ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และจุดยอดที่มีความเป็นไปได้อีกก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภายใต้เงื่อนไขว่าต้องรักษาระดับกำไรได้เรื่อยๆ แล้วก็ฝ่าจุดแต่ละจุดที่ผมพูดถึงตรงนี้ไปให้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ต้องมาคอยจับตามองกันดูให้ดีนะครับผม คราวนี้เราจะมาดูหุ้นตัวสุดท้ายประจำเดือนกันยายนของเรากันนะครับ ซึ่งผมมองเห็นหุ้นตัวนี้ครับคือหุ้นลานานะครับ ซึ่งหุ้นลานาตัวนี้โอ้โหพอผมมาดู history จะเห็นว่าเป็นคลื่นเลยนะครับ โอ้โหขึ้นขึ้นลงลงเป็นรอบๆเลย ซึ่งนั่นหมายความว่าไงครับ ถ้าตรงนี้ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลง ขึ้นแล้วลง ขึ้นแล้วลง ตอนนี้มันทำท่ากำลังขึ้นอยู่ครับพี่น้อง ผมตีเส้นสองเส้นตรงนี้ครับ เพราะมองว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างมีนัยยะสำคัญ เพราะอะไรหรอ เพราะว่าตรงนี้ก็มาชนครับ เห็นไหม บริเวณตรงนี้ก็เกิดการชนเกิดขึ้นครับ ตรงนี้ก็ดูเหมือนว่ามีการชนเกิดขึ้น ตรงนี้ก็ชนเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ และตรงนี้ก็มาเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็ชนหนักๆเลยสองรอบด้วยเช่นเดียวกัน และตรงนี้เกิดการย่อลงมาชนแป๊บหนึ่ง และตรงนี้อีกหนึ่งรอบล่าสุดคือรอบปัจจุบัน ตรงนี้คุณจะสังเกตเห็นว่าโอ้โหมันชนถี่มากๆเลยนะทุกคนนะ เออผมเลยมองภาพว่าไอ้วงกลมสีชมพูที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างมีความสำคัญในมุมมองส่วนตัวของผม ซึ่งถ้าเกิดคุณได้ซื้อจุดนั้นมันก็คงเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก ซึ่งตอนนี้ครับพูดแบบตรงไปตรงมาคือราคามันดีขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าคุณจะตั้ง stop loss ก็อาจจะตั้งตั้งความเสี่ยงจากจุดที่ควรจะเข้าซื้อเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้คุณน่าจะทำสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้ แปลว่าคุณอาจจะต้องยอมรับความเสี่ยงครับ ถ้าเกิดใครจะตัดสินใจเข้าซื้อนะครับ โดยเข้าซื้อจุดปัจจุบันเนี่ยความเสี่ยงของคุณสำหรับหุ้นตัวนี้คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะไปได้สวยหรือเปล่าไม่รู้ แต่แท่งเทียนที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้มันจะเขียวขึ้นมาเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นขอไปดูในส่วนของงบกันนิดนึงนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บริษัท ลานนา รีซอร์เซส ครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทสิบ สตางค์นะครับ พอเราเข้ามาดูในส่วนของข้อมูลทางการเงินนะครับ คุณจะสังเกตเห็นนะว่า ดี อี ratio ของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก เท่า ก็คือไม่ถึงหนึ่งนะ ถือว่าหนี้ก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะ ในขณะที่รายได้ของเขานะ เก้าพันสามร้อย ล้าน เก้าพันห้าร้อย ล้าน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้าน สองหมื่นห้าพันสองร้อย ล้าน และปัจจุบันล่าสุด หก เดือนคือ หมื่นสามพัน ถ้าผมคูณสองก็ สองหมื่นหกพัน แนวโน้มรายได้ดูเหมือนเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นคงไม่แปลกครับที่กราฟเมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็นมันเขียวอยู่ตลอดเนี่ยมันก็คือรับรู้ในส่วนของข้อมูลตรงนี้เข้าไปด้วยเช่นเดียวกันนะ ในขณะที่กำไรสุทธิครับ สี่ร้อยยี่สิบ กำไรดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นไปตามรายได้นะ ตรงนี้ สามร้อย ล้านนะ ตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน ตรงนี้ สามพัน ล้านนะ ตรงนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ถ้าคูณสองก็ สองพันแปดร้อย ล้าน ก็มีแนวโน้มนะว่ากำไรอาจจะร่วงลงมาก็เป็นไปได้ ส่วนปันผลเขาบอกไว้ว่าเขาจ่ายถึง สิบเจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แม่เจ้าครับ โอ้โห ถือว่าสูงมากๆ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ คุณต้องถามตัวคุณเองเมื่อคุณเห็นปันผลที่สูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ว่าเฮ้เขาจะสามารถรักษาระดับกำไรได้จริงหรือเปล่า ก็ลองไปดูครับ ปีที่แล้วกำไรบาทต่อหุ้นของเขาคือ ห้าบาทหกสิบสี่ สตางค์ ไม่แปลกป่ะครับที่เขาจะจ่ายปันผลสูงระดับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้ ปีนี้คุณได้กำไรครึ่งปีนะครับ สองจุด เจ็ด ถ้าเต็มปีอาจจะ ห้าจุดสี่ ผมก็เลยมองภาพว่าเฮ้ยเขายังรักษาระดับกำไรตรงนี้ได้อยู่จริงนะครับนั่นหมายความว่าตัวเลข สิบเจ็ด เขาอาจจะจ่ายไม่ได้เท่าเดิมหรอกแต่เขายังมีโอกาสจ่ายเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้สบายๆตรงนี้อาจจะต้องมาคอยจับตามองกันดูให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะแต่แน่นอนครับถ้าเกิดคุณจะเข้าซื้อจริงๆคุณก็ต้องแบกรับความเสี่ยงกับตรงนี้นะครับที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมพูดถึงเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณตั้งจุดๆนี้เป็น stop loss เนาะแต่แน่นอนครับราคาสามารถดันขึ้นไปดันไปได้นะครับก็จุดถัดไปก็คือประมาณ สิบแปดบาทสามสิบ ที่อาจจะต้องพิจารณาต่อนะครับแล้วก็โอ้โหมีมีแนวอีกหลายแนวมาให้ฝ่าฟันอีกเยอะเลยนะประมาณ สิบเก้า บาทอีกประมาณ ยี่สิบ บาทแล้วก็ก่อนจะขึ้นไป ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์เกิดขึ้นได้นะครับซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าแต่ละจุดเนี่ย reward เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้างคุณก็ต้องไปดูนะว่ามันจะคุ้มค่ากับความคิดของคุณบวกกับเงินปันผลตรงนั้นที่จะได้จริงหรือเปล่าก็ต้องลองไปพิจารณากันดูให้ดีนะครับผมมาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนครับว่าในมุมมองส่วนตัวของผมนะประจำเดือนกันยายนนี้ห้าหุ้นที่เรียกได้ว่าถูกดีมีปันผลที่จ่ายสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะต้องไปพิจารณากันดูให้ดีนะเพราะเมื่อกี้ผมเปิดในส่วนของพื้นฐานแบบคร่าวๆพร้อมกับส่วนของกราฟให้คุณได้พิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆนะว่าไปดูเป้าหมายและกลยุทธ์ของคุณให้ดีนะว่าคุณตั้งใจลงทุนเพื่ออะไรและอย่าลืมนะติดตามผลประกอบการของบริษัทหรือธุรกิจที่คุณเข้าซื้อให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วถ้าใครที่จะเล่นสั้นๆนะครับอย่าลืมนะตั้งจุด stop loss ของคุณเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าคลิปคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์นะก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและถ้าใครนะที่คุณฟังคลิปคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุณได้เรียนรู้ได้ฟังมุมมองต่างๆที่แบบเออมันก็เป็นการเปิดโลกหรือว่ามันทำให้คุณเก็ตมากขึ้นหรืออยากจะเรียนรู้ให้มันละเอียดเชิงลึกกว่านี้มากขึ้นนะสามารถเข้ามาเรียนรู้ไปด้วยกันในคลาสที่มีชื่อว่า เอฟ เอฟ ไอ ที่ผมได้พูดตอนต้นคลิปเอาไว้ได้เลยนะครับแค่คุณทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าทักเข้ามานะครับแล้วสมัครภายในวันที่ หนึ่งถึงเก้า กันยายนนี้มีโปรพิเศษนะครับเก้าเดือนเก้านะครับลดให้เลยนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม